สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเบียร์พาโชคค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 8 พฤษภา 2566 ค่ะ มื้อนี้ก็มีแนวทางค่ะ ของลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนา ลาวสามัคคีเนาะค่ะ เป็นแนวทาง วันนี้ก็เอางวดเมื่อกี้ค่ะ วันศุกร์เนาะค่ะ วันศุกร์ที่ 5 พฤษภา เอา DNA เก่ามาให้เบิ่ง วิ่งค่ะ เข้าอีกแล้วค่ะ ตัววิ่ง เลขวิ่งเนาะค่ะ วิ่งยังเข้าค่ะ วิ่งยังไม่หลุดเนาะ อันนี้คือ DNA เก่าเนาะค่ะ วิ่งเข้าค่ะ แล้วก็เข้าไปตรงๆที่ 52 ของลาวสามัคคีนะคะ เข้าตรงๆค่ะ ล่าง 52 ของลาวสามัคคีเนาะค่ะ ซ้อเบียร์ก็ได้บอกไว้ว่าสามารถเอาไปเล่นทั้งพัฒนาแล้วก็สามัคคีได้เนาะค่ะ ต่อสามัคคีไปเลยเนาะ อันนี้ก็เข้าไปที่สามัคคี 52 ค่ะ เลขวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่าง เข้าทั้งสองชุด เข้าทั้งลาวพัฒนาแล้วก็ลาวสามัคคีเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเข้าไปที่ 2 ค่ะ ออก 22 เนาะค่ะ เข้าไปที่ 2 เนาะค่ะ นี่ DNA เก่า ซ้อเบียร์มัก 21 ก็คือที่ขีดไว้ 21 ซื้อ 21 22 ถูก 22 ค่ะ ก็ย้อนว่ามีวัตถุมงคลดีเนาะ มีของดีเนาะค่ะ มีของดีของอาจารย์วัดป่าเฮา มีของดีค่ะ ก็ยังโทรสอบถามได้เรื่อยๆเด้อค่ะ วัตถุมงคลสามารถโทรสอบถามบูชาได้อยู่เรื่อยๆนะคะ ก็โทรมาติดต่อทางซ้อเบียร์ได้ค่ะ ซ้อเบียร์ก็ยังถิ่มเบอร์โทรไว้ให้คือเก่า ยังถ้าผู้ใดสนใจที่จะบูชาของอาจารย์วัดป่า วัดป่าช้าจอมศรีเนาะค่ะ ก็สามารถที่สิโทรมาสอบถามซ้อเบียร์ได้เนาะค่ะ โอเค นี่ละมีของดีค่ะ มีของดีหลายอย่างค่ะ มื้อนี้ขออนุญาตบ่โชว์เด้อ บ่ทันได้เตรียมมา <laughs> บ่ได้เตรียมมาค่ะ มื้อนี้บ่ได้ อันอยู่ในกระเป๋าทุกเชิงนอกพุ้น อันนี้คือว่าฟ้าวว่าเว้าเลข แนวทางเลขลาวพัฒนากับสามัคคีเนาะค่ะ อันนี้คือ DNA เก่านะคะ DNA เก่าค่ะ เลขวิ่งยังบ่ทันได้เคยหลุดเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดยังตามตัวเลขที่จะเลขวิ่งเนาะค่ะ ยังสามารถตามได้ บ่ทันได้เคยพลาดเลยค่ะ ยังเข้าตลอดค่ะ ยังเข้าตลอดค่ะ มาแล้วค่ะ งวดนี้มาแล้ว วิ่งให้สองตัวค่ะ จับคู่มาให้เก้าหางค่ะ งวดนี้มาให้เก้าหาง นี่ค่ะ จับคู่ จับคู่ให้มาแล้วค่ะ จับคู่ เอาเลขวิ่งก่อนเนาะ วิ่งไปที่ 5 กับ 9 ค่ะ วิ่งไปที่ 5 กับ 9 เนาะ มื้อนี้ขอไม่ให้เป็นคลิป เพราะว่าเอาทั้งกล้องหน้า งวดบางหันปีนขวมปีนหงาย เดี๋ยว FC จะหลงสนเนาะค่ะ อันนี้ก็คือมาเฮ็ดเป็นคลิปเนาะ วิ่งไปที่ 5 กับ 9 ค่ะ สามารถเอาไปทั้งพัฒนาและก็สามัคคีเนาะค่ะ สำหรับวันที่ 8 พฤษภา 2566 เนาะค่ะ จับคู่ค่ะ ให้ที่ 59 เนาะค่ะ เพิ่นว่าอาจจะมาคู่กันเนาะ 5 กับ 9 เนาะค่ะ 59 ค่ะ 53 ค่ะ 54 ค่ะ 63 64 69 ค่ะ 34 39 65 ค่ะ เน้นไปที่ 59 กับ 64 เนาะค่ะ อันนี้คือซ้อเบียร์กับมัก ซ้อเบียร์มาอีกแล้ว 65 ค่ะ อันเลขกันซ้อเบียร์มัก ซ้อเบียร์สีมาขีดไว้ นี่เนาะค่ะ ให้แม่ๆ เบิ่งชัดเจนเนาะ นี่ค่ะ ดูชัดเจนนะคะ ก็เอาไปจับไปแนมเนาะค่ะ เอาไปพิจารณา เอาไปเทียบกับตัวเลขที่เจ้าของมีว่ามันจะตรงกันบ่ มักคือกันบ่เนาะค่ะ ทางช่องก็เสนอเพียงเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ ผู้ใดมีงบน้อยก็เอาตัวเน้นไปก็ได้ แต่ว่าผู้ใดมีงบหลายก็สามารถที่จะเอาไปทั้งตัวรองเลยก็ยังได้เนาะค่ะ เอา ส่วนมากก็จะมีเขาตัวเน้นค่ะ คืองวดเมื่อกี้เขาพัฒนาตัวเน้น เขาสามัคคีตัวเน้น ขออภัยค่ะ ขออภัย เขาสามัคคีตัวเน้นเนาะ นี่ค่ะ เอา อันนี้เบิ่งให้ FC เบิ่งชัดๆ ชัดเจน เอาไว้โดนๆ ให้เพิ่นเบิ่งก่อน <laughs> เอาไว้โดนๆ เนาะ ให้เพิ่นได้เบิ่ง เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่เห็น ให้โชว์โดนๆ แน่ว่าซั่น นี่ อันนี้ให้ FC เบิ่งเนาะ ให้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเบิ่งโดนๆ เนาะ อันนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา สามารถวิ่งสามัคคีไปได้เลย พ่วงกันไปเลยค่ะ พ่วงไปทั้งสองลาวเลยเนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนา 2 ทุ่มกว่า แล้วก็หลังจากที่ออกลาวพัฒนาแล้วก็ต่อด้วยลาวสามัคคีเนาะค่ะ ก็สามารถเอาไปแนมนำกันได้นะคะ เอาไปจับจ่ายนำกันได้เนาะ นี่ค่ะ งวดนี้ให้มา 9 หาง งวดก่อนนี่ให้มาแปดหาง งวดนี้ให้มาเพิ่มอีกหางหนึ่งเป็นเก้าหางค่ะ นี่เป็นเก้าหาง อันนี้คือเลขชอบส่วนตัวนะคะ คิดถืก ติ๊กถืกไว้นี่ <laughs> งวดเมื่อกี้นี่ก็ติ๊กถืกเลข 21 ฝันนำ อัน มาที่นี่อัน ฝันว่าไปไสมาไสก็ลุกขึ้นมาเบิ่งนาฬิกาก็เห็นแต่เลข 22 ก็เลยตีไป422ว่าซั่น เลขเพิ่นออก322โอ้ยก็ยังดีก็ยังได้อยู่ <laughs> ก็เลยซื้อ2122ค่ะพี่น้อง อ้าวอันนี้ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งซ้อเบียร์มักนี่ล่ะซ้อเบียร์มัก65ซ้อเบียร์มัก65เนาะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งว่ามันสิขึ้นหรือมันสิลงอีกบ่หรือจังใด หรือสิขึ้นไปบ่หรือสิลงไปบ่หรือว่าจังใดเนาะ อันนี้ก็เพียงเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะแนวทางซ้อเบียร์เอามาเป็นแนวทางให้ FC ทุกคู่ทุกคนค่ะ แม่ๆเพิ่นก็โทรมาถามหลายค่ะโทรมาถามว่าแนวทางของซ้อเบียร์ปล่อยไป เลขลับก็ปล่อยแล้วค่ะเหลือเซียนลับ นะเหลือเซียนลับเนาะเซียนลับ เซียนลับรอเซียนลับเนาะค่ะนี่คือวันที่2งวดเมื่อกี้นี่เซียนลับของเพิ่นเข้าฮอด3ตัวเข้าฮอด3เลขท้าย3ตัวบ่แม่นพี่น้อง นี่ เลขท้าย3ตัว อันซ้อเบียร์ไปซื้อน่ะ ซ้อเบียร์ว่าอันสิเอา69มันบ่มี เนี่ยผู้ใดซื้อ69มี269นี่สิถือ ซ้อเบียร์ไปซื้อปิ้น เอา965ซ้อเบียร์ซื้อ965ซ้อเบียร์ได้ถือเลขท้าย2ตัวค่ะ นี่ซื้อในนี่ล่ะอันนี้ล่ะ เลขเซียนลับเพิ่นก็รอเนาะค่ะรอก่อน รอเลขเซียนลับก่อนเอาบ่เว้าไปหลายบ่เว้าไปทางอื่น ยังมาเบิ่งโตลาวสามัคคีลาวพัฒนาเฮา เอาชัดๆให้พ่อแม่พี่น้องเลยนี่ เอาไปเบิ่งนะคะว่ามันจะตรงกับโตที่เจ้าของมีเจ้าของมักบ่เนาะค่ะ นี่เนาะ นี่อันนี้เป็นแนวทางนะคะซ้อเบียร์เอามาให้เป็นแนวทาง เอามาให้เป็นแนวทางเบิ่งเนาะ นี่ค่ะ สามารถที่จะเอาไป อันนี้ก็เลขวิ่งเนาะค่ะวิ่งบนวิ่งล่างได้เนาะค่ะสามารถวิ่งบนวิ่งล่างได้เลยค่ะ2ตัวแค่2ตัวเองค่ะงวดเมื่อกี้ก็ยังบ่หลุดเนาะยังเข้าไปอยู่เข้าไปที่2เนาะค่ะอ้าว สามัคคีก็ยังไปเข้าทั้ง2ตัว สามัคคีเข้าทั้ง2อันเลย แนวทางนะคะให้เป็นแนวทาง <laughs> ย้ำตลอดเลยเป็นแนวทางอย่าซีเรียสเนาะค่ะเอาเป็นแนวทางเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะเฮาก็เอามาเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ ซ้อเบียร์ก็ มีบางเทื่อก็ถูกบางเทื่อก็บ่ถูกจังซี่นะก็ ลางเทื่อเพิ่นให้มาเจ้าของ ลางเทื่อเจ้าของก็ซื้อก็ลางเทื่อก็บ่เอาเบิดก็บ่ถูกลางเทื่อก็เอาเบิดก็ถูกจังซี่นะมันก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่มือแหมค่ะ แต่งวดมื้อนี้เบิ่งงวดมื้อนี้ถูกมาตั้งแต่ รัฐบาล ถืกมารัฐบาล แล้วก็มาถืกเลขลาว ลาวงวดสุดท้ายก็ยังมาถืกอีก อัน 22 ยังมาถืกอีก งวดนี้ก็สิเสี่ยงดวงไว้อีกอยู่ค่ะ นี่ละเลขเจ้าของมัก <laughs> เอาเลขเจ้าของมักนี่เนาะ นี่ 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 เอาอีพ่ออีแม่เฮามักตัวใด เอฟซีมักตัวใดกะจัดเลยค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ <laughs> เห็นบ่ ชัดเจนไหมคะ นี่เอา หนูเอาให้เบิ่งโดนๆ เลยนี่ นี่ เอาให้เบิ่งสุดคลิปเลยนี่ เอามาให้สุดคลิปเลยเนาะ ให้มาเบิ่งสุดคลิปนะ นี่แหละค่ะ เลขที่มัก ก็มีเน้นสองตัวก็คือ 59 กับ 64 เนาะค่ะ นี่แหละตัวเน้นเพิ่น เน้นมักทางใด ซ้อเบียร์มัก 6 <laughs> ซ้อเบียร์เป็นหยังคือมักเลข 65 จักเป็นจังใด ทรงคือแหม ทรงคือกว่าหมู่บ่ คือจังใด ก็คือเบิด คือเบิดทุกตัว เพราะว่าบ่ทันได้ออกเนาะ คือเบิดทุกตัว <laughs> อันนี้เลขซ้อเบียร์มักเด้อค่ะ นะ ก็รอติดตามค่ะ สำหรับแนวทางเซียนลับเพิ่นเนาะค่ะ เซียนลับ แล้วกับเลขลับซ้อเบียร์ เลขลับซ้อเบียร์ เลขลับสายซ้อเบียร์เนาะ เดี๋ยวซ้อเบียร์ก็สิเฮ็ดมาเป็นคลิปให้ ก็รออีกค่ะ บ่มื้อนี้ก็มื้ออื่นนี่แหละ ซ้อเบียร์บ่ทันได้ว่างเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณเอฟซีทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามช่องซ้อเบียร์นำเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ซ้อเบียร์เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ